สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ท่านผู้รับชมและรับฟังทุกท่าน หลังจากกลับมาจากเดอะมอลล์ท่าพระ และกินไก่ เค เอฟ ซี มา <laughs> เลยรู้สึกว่า ไม่มีคนไปเดินห้างเลย <laughs> ไปอยู่ชั้นใต้ดินกันหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่หรอก ใช่สรุปผลไตรมาสนี้ว่า มีครีมตัวหนึ่งของดาราที่ออกมาในบูธวสันต์เว้ย พอทาปั๊บ ฉันก็จ้องหน้าคนที่เป็นพรีเซนเตอร์ หน้าเหมือนหน้าเธอเลยอะ <laughs> น่าเกลียดมากค่ะ จริง ฉันเห็นคนที่แบบว่าไปนั่งกินคาเฟ่สวนมานะ สะอาดขึ้นเยอะมาก เออ แต่บันไดเลื่อนเหม็นมากอะ ทำให้ไม่อยากเดินเลย <laughs> ฉันรู้สึกว่า สวยอะเข้าใจปะ <laughs> เรื่องเยอะ ไม่เดินแล้วแต่มองเบื่อ เบื่อเงิน แต่ซื้อของในห้างก็แพงนะ ก็ซื้อของใช้เก็บไว้ตุนนั่นแหละ ซื้อเลย ส่วนใหญ่รวยๆเขาทำอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ ป้าเปอร์ที่มีตังก็ทำอย่างเงี้ย ซื้อของใช้แฟบสบู่ซันไลเก็บ อืม <laughs> นี่ อย่าตอแหลกระแดะ ลอกกูมาได้แค่ครึ่งเดียวได้ปะ ต้องลอกมาทั้งหมดเลย ถ้าถ้าถ้าจะเลียนแบบไอ้ไฟล์แม่งงู ซื้อไส้กรอกมา คือจัดให้ดูสะอาดมันก็ส่วนหนึ่ง <laughs> เอาพาลูกไปแดก เค เอฟ ซี มา ใช่ปะ ลูกชาย ลูกชายแดก เค เอฟ ซี มันเคี้ยวหมุบหมับหมุบหมับคุยกันอยู่สองคน ใช่ไหม <laughs> อีเหี้ยพวกนี้เนี่ย ไตรมาสแรกดีมาก เนื่องจากประหยัดกันเยอะทีเดียว หน้าตาดีหล่อเหลาเอาการทีเดียว <laughs> ไม่เคยเรียนดีที่พวกมึง